ไม่เอาขายคำเหมือนวันนั้นนะ
เอางั้นเล่นไม้ไม่เล่นปืน
ไม่รู้
เปลือง อุ้ย
แล้วก็จะเอาแล้วเขามีปืนด้วยนะเป็น
ก็คือจะยิงเหรอ
เขามีปืนใช่แน่
โหว่าจะไม่เล่นยิงสักหน่อย
ต้องยิงแล้วล่ะ
<laughs> โอเคกูว่าเปลือง เล่นไม้กราฟหาข้างหลังดิ
อ๋อเขาขับไปแล้วอ่ะ เล่นไหมครับพี่
เล่นไม้
เล่นไหมครับ
เล่นไหม
ได้ได้เล่นไหมเล่นไหม
เล่นเล่นเล่น
โอเค
มีไหมพี่วินมีคู่ไหม
มาเล่นก่อนตอนเนี้ยมาเล่นก่อน
ได้
ที่ ที่บอลเรียกไม่ตอบ
มาเล่นหน่อย
เล่นอะไรอ่ะ
บ้านบางนาหลังหอโค้ง
เขาตีเหรอ
ได้จ้ะ
เออเจอจุ่มพร้อมกันเนี่ย
ส่งจีส่งจีมาส่งจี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 
สักสักสิบหกได้ไหมครับ
ได้ครับได้สิบหก
ได้
โอเคครับเฮ้ยสิบหกนะ
ที่รักส่งให้พี่บินยัง
ส่งแล้ว
จีมา
สิบหกนะสิบหกสิบหก
หนูส่งให้นะโชค
สิบหกนะรีบมาสิบหก
มาถึงสิบหกถึงสิบหก พี่กิเลนอยู่ไหน พี่กิเลน
ไม่เอาขายคำเหมือนวันนั้นนะ
เอางั้นเล่นไม้ไม่เล่นปืน
ไม่รู้
เปลือง
อ่า
เล่นสองอันดิ
เบื่อรีบๆมาให้ถึงก่อน
แล้วเนี่ย มาเรียว
เออมาเร็วๆเข้ามา เวลาสิบวิอ่ะ สิบเก้าแปดเจ็ดห้าสามสองหมดเวลาแล้วไม่ไม่ทันละเดี๋ยวให้แบนดิตแทน
หนึ่งนาที
ถ้าเราปล่อยหนึ่งแล้วไปเอาอีกสามก็น่าสนนะจริงๆแล้ว
ก็ได้ก็เดี๋ยวเรารีบไปแล้วก็รีบงัดแล้วก็ไปก็ได้
ไม่งั้นให้นาโชตนัดกับพี่วินไง
ได้ได้
หลังอื่นต่อ
มาผู้ใด
พี่วินถ้าได้หลังนี้พี่งัดกับนาโชตไปเลยนะ
เนาะ ได้ครับ
เพราะว่ามีหลังอื่นอยู่ ขับรถโลมาเหรอ
หมูให้พี่ก่อน เออ
โอ้โห
น่าเบื่อจัดขับรถโลมาโคตรไม่เท่เลย
โอ้ยพี่พี่บอลอยู่ไหนอะพี่กิเลน
ไม่ได้เอา พลิกล็อกล็อกพลิกมาดิ
มีมีมีหนูมี
อุ้ย
แล้วก็จะเอาแล้วเขามีปืนด้วยนะเป็น
ก็คือจะยิงเหรอ
เขามีปืนใช่แน่
โหว่าจะไม่เล่นยิงสักหน่อย
ต้องยิงแล้วล่ะ จังหวะนี้ต้องยิงแล้วล่ะสิบหกคือเขาน่าจะยิงเลยนะ
ยิงยิงขึ้นยิงขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่งก่อน
น่าจะยิงแล้วเขาน่าจะยิงแล้วเขาน่าจะยิงแล้ว
ไปดิ
เฮ้ย
นาโชดไปล้วงมาดิ
โอเคกูอะเปลือง
ไปมาตาย
ไม้ตาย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  แซลมอนลงปืนแซลมอนลงปืน
นาชอบชูเพื่อนดิ นาชอบชูเพื่อนก่อนชูพี่วีแล้ว
ไปสองคนเล่นไปสองคนเล่นไปสองคนเล่นไป
ชุบไม่ได้เอามา
เล่นไม่ได้ปาเล่นไม่ได้
เป็นโคพี่เม่นไว้ โคพี่เม่นไว้นะ
แซลมอนลงมึงลุกแล้วมึงลวงปืนนะมึงกดสไลด์ทิ้งมึงลวงปืนเลย
เอ้าแล้วตัวพี่วินกระเด็นไปไหนแล้ววะ
บ้าน
ที่รักระวัง เออขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคโอเคโอเค
โอเค
เออไอ้นะ ไม่ไงดีก็ไม่มีที่รัก
เอาไปมีอันหนึงไหมไม่มีพี่ก๊อฟเอามาหนึ่ง
ที่น่าเบื่อจัดเอดีก็ไม่มีแบบกับพี่วินดิ แม่งเอ้
อ่า
ย
นะคะ
ซ้ำเท่าไหร่ซ้ำเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักทีใช่ครับอีกเราคิด
ได้เป็นร้านเที่ยวที่น่าเบื่อจัด
ไม่พออีกแล้วตำรวจไม่พอ
พอแล้วเหรอ
โอ้โห
ตำรวจไม่พอ
เออ